โรงงานไส้กรอกสยองเด็กกินแล้วเกือบขิดค่ะคุณแม่บ่ได้นะแบบนี้
อ๋อ ในผลิตภัณฑ์อาหารอย่างเช่นไส้กรอกหนึ่งกิโลกรัมนะ จะต้องมีสารไนไตรท์ไนเตรตเนี่ยได้ไม่เกินกี่มิลลิกรัม ซึ่งสวัสดีค่ะ มาดามเนิร์ส Channel ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ผ่านต้นปีมาเดือนนี้เป็นเดือนที่สองแล้วเนาะ เป็นเดือนกุมภาเดือนแห่งความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนกุมภาเนี่ยมันมีอะไรแบบโอ้ยเซอร์ไพรส์มากมายเลย
คุณแม่
อ่าตักกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ เดี๋ยวทีมงานปรับมุมกล้องให้ตักกี้นิดนึง
ว่า
เออ คุณแม่ตักกี้มีเรื่องจะมาเมาคุณแม่เห็นข่าวนี้หรือยัง
<laughs> อ๋อ
อุ้ยโรงงานไส้กรอกสยองเด็กกินแล้วเกือบขิดค่ะคุณแม่บ่ได้นะแบบนี้
จริงๆ เรื่องนี้นะมันมันเป็นเรื่องที่แบบพูดคุยกันมานานมากแล้วอะไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องใหม่
คุณแม่ มันไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ตอนนี้คือมันเป็นกระแสแรงมาก
เป็นกระแสแรงมากใช่ไหม
เด็กกินแบบป่วยกันไปเก้าคนห้าจังหวัดแบบนี้มันไม่ได้คุณแม่
อืมมันมันเกิดจากอะไรอ่ะมันเกิดจากการที่แบบโรงงานอ่ะใส่สารตัวหนึ่งเข้าไปมากเกินไป
มัน อื มมากเกินไป
ใช่เลยทำให้
ใช่ตักกี้ก็อ่านมาคร่าวๆก็เลยอยากจะมาถามคุณแม่ไอสารตัวเนี้ยที่เขาใส่หรือว่าเรียกว่าสารกันบูดเนี่ยมันมีกำหนดไหมคะคุณแม่ว่าปกติแล้วปกติแล้วเขาให้ใส่ไหมคะแล้วมันใส่ได้หรือเปล่ามันใส่ได้แบบปริมาณไหน
โอ้รัวมากเลยเดี๋ยวแม่ตอบไปไหนก็
รัวค่ะข้องใจมากคุณแม่เพราะว่าตักกี้ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นเด็กอ้วนที่ชอบกินไส้กรอก lover เออ
ที่ชอบกิน เราชอบกินไส้กรอกเออ เออ ก็อย่างนี้เนาะจริงๆตัวเนี้ยจะเรียกว่าเป็นสารกันบูดเลยมันก็ไม่ใช่เนาะจริงๆมันก็คือสารไนไตรท์ไนเตรตที่คนน่ะมักจะใส่ในเอ่ออาหารประเภทไส้กรอกกุนเชียงแหนมเอ่อพวกที่มันแบบต้องการให้มันมีสีสวยและมันน่ะมีคุณสมบัติในการถนอมอาหาร
อื ม อื ม ก็คือให้อาหารอยู่ได้นาน
ให้อยู่ได้นานขึ้นให้สีสวยขึ้นแล้วก็มีรสชาติเฉพาะทีนี้มันมีสามอย่างคือผลิตภัณฑ์พวกนี้นะมันมี
ค่ะ
มันมีประเภทแบบไม่ใส่เลย
ไม่ใส่เลยก็
ก็คือปลอดภัยขั้นสุด
ออร์แกนิกเลยอะใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ และอีกประเภทที่สองก็คือใส่ตามที่กฎหมายกำหนดเขาก็จะกำหนดไว้เลยว่าในผลิตภัณฑ์อาหารอย่างเช่นไส้กรอกหนึ่งกิโลกรัมนะจะต้องมีสารไนไตรท์ไนเตรตเนี่ยได้ไม่เกินกี่มิลลิกรัมซึ่ง
อื ม อื ม
จริงๆแล้วก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัม
โอ้โห แต่ในข่าวก็คือสองพันพุ่งไปเลยคุณแม่
สองพันสองพันสี่ใช่คือแบบเยอะมากซึ่งปริมาณขนาดเนี้ยคือกินแล้วเนี่ยเด็กอาจตายได้เลยนะเพราะว่า
โอ้โห ใช่ค่ะคุณแม่
เทียบระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยเด็กเนี่ยมีความเสี่ยงที่แบบจะรับสารตัวเนี้ยแล้วก็ไปก่อให้เกิดพิษในร่างกายเนี่ยสูงกว่าผู้ใหญ่เยอะมาก
อ๋อ
แล้วกระบวนการของมันเนี่ยคือมันไปทำอะไรในข่าวก็บอกว่ามันไปทำให้เด็กเนี่ย
หายใจผิดปกติใช่ไหมคุณแม่แล้วก็มือชาเท้าชาเหมือน
หายใจ ใช่ตัวเขียวมือเขียวเออเพราะว่าไอสารตัวเนี้ย
น่ากลัวมาก
มันไปจับกับเขาเรียกว่าฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง
โอ้ย
เหมือนกับแทนที่ไอตัวฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงเนี่ยจะไป เอ่อทำหน้าที่นำออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงร่างกายใช่ป่ะไอเนี่ยมันก็ไปแย่งจับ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 หมด
ค่ะ อื
ทำให้เด็กอะก็ขาดออกซิเจน
ม
ก็เลยเกิดอาการอย่างนี้ขึ้นมา
ค่ะ อืมว่าไม่ได้นะคะคุณแม่เป็นพยาบาลว่าไม่ได้นะข้อมูลแน่น
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้คือแบบรู้มานานมากแล้วก็พูดกันมานานมากและเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่แม่ทำไส้กรอกขายเองด้วยนะเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่เด็กๆอะนะรวมถึงลูกแม่ด้วยนะ
ค่ะ
ก็ชอบกินไส้กรอกเออ
ชอบกินเด็กๆก็คือ love เวอร์คุณแม
ใช่และก็อย่างที่บอกอะปัญหาของที่เกิดเรื่องเนี้ยก็คือเป็นไส้กรอกที่มันไม่ได้มาตรฐานถูกไหมไม่ได้มาตรฐานก็คือเหมือนกับมีสารที่มันเป็นอันตรายอะเกินกว่ากำหนดแล้วก็เลยทำให้เกิดอันตรายแต่ไม่ใช่ว่า
่ ใช่ค่ะ อืม
เออ ไอ้ที่ได้มาตรฐานสมมติว่ากฎหมายเขาบอกว่าหนึ่งกิโลให้ไม่เกินเท่านี้นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณกินทีเดียวหลายๆกิโลหรือแบบกินที่เป็นผงอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้นะเพราะมันก็ได้รับเกินสะสมเกินไปแล้วร่างกายก็ไม่สามารถขับออกได้ทันรู้ไหมเขามีการวิจัยมาเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ ได้รับเกิน
เออถ้าจะกินให้ปลอดภัยเนี่ยนะวันหนึ่งอ่ะควรได้รับไอ้ปริมาณไนไตรไนเตรตเนี่ย ไม่เกินไม่ถึงห้ามิลลิกรัมต่อวันนะถึงจะอยู่รอดปลอดภัยไปตลอดชีวิตนะ
อุ๊ย อุ๊ย
เออไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเราอาจจะมีสารสะสมในร่างกายคือขับออกไม่หมดแล้วอาจจะเป็นโรคนู้นโรคนี้ไปจนถึงแบบโรคมะเร็งอ่ะ
มันไปสะสมในร่าง กายใช่ไหมคุณแม่ อืม
ที่เขาพูดพูดกันว่าอย่ากินไส้กรอกมากๆนะกินแล้วเป็นมะเร็งก็เนื่องจากมันมีสารพวกนี้แหละแต่จริงๆจะว่ามันเป็นตัวร้ายอย่างเดียวก็ไม่ได้นะถ้าเรากินไส้กรอกที่มันไม่ได้มีสารเคมีอันตรายเนาะมันก็คือโปรตีนชั้นดีนี่เองเพราะมันทำมาจากเนื้อสัตว์
อื ม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรแบบนี้เออ
ค่ะอืม คุณแม่แล้วถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะรู้ว่าเราจะต้องดูยังไงอะคะว่าแบบไส้กรอกอันนี้มันแบบมันคุณค่าทางโภชนาการมันมีไหมหรือว่าสูงไหมแบบปลอดภัยไหมเหมือนที่คุณแม่บอกอะมันมันจะต้องดูยังไงทีมงานขอ
ปลอดภัย เออ ตัวอย่าง
ตัวอย่างหน่อยสิคะ
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
แหมชัดมาก <laughs> อันนี้นะคะ
<laughs>
ก็คือวิธีดูง่ายๆก่อนเนาะเอาเป็นว่าเราพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านก่อนนะไม่ต้องลึกถึงว่าเป็นเป็นแบบดูฉลากลึกๆก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
คิดดูว่าเวลาเรากินหมูไส้กรอกมันก็คือหมูที่เหมือนมาทำกระบวนการให้มันสุกระดับหนึ่ง เรานึกถึงเวลาเราทำกับข้าวนะถ้าหมูสุกแล้วอ่ะมันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ที่หมูมันจะแบบสีแดงเห็นไหม
อืม ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคุณแม่ใช่
ใช่ไหมถ้าไส้กรอกที่เราเห็นแบบทั่วๆไปที่มันดูน่ากลัวก็จะเป็นไส้กรอกสีแดงสีชมพูสีอะไรที่มันแบบใช่
ค่ะ สีเข้มเข้มเลย
นั่นแหละเด็กชอบมาก
สีมันสวยค่ะคุณแม่
ใช่ดูก่อนเลยว่าสีมันเป็นธรรมชาติไหมเหมือนอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็คือเป็นเป็นไส้กรอกที่แบบไม่ได้ใส่สีเลยนะไม่ได้ใส่สีแล้วก็ไม่ได้ใส่ตัวไนไตรท์ไนเตรตเพื่อที่ช่วยเร่งสีของมันให้เข้มขึ้นสีที่เห็นเนี่ยจะเป็นสีจากสมุนไพรอะไรที่เราใส่เข้าไปเพื่อให้เกิดสี
เร่งสี สีจากตัวเนื้อ
ตัวเนื้อตัวเนื้อเนี่ยมันจะออกเป็นสีซีดๆแบบเหมือนกับหมูสุกอยู่แล้วอะแต่ถ้าเราอยากจะให้มันสีสวยขึ้นเนี่ยเราใช้วิธีเหมือนใส่สมุนไพรอย่างเช่นขมิ้นหรือว่าอะไรพวกนี้เข้าไปเนี่ยได้แต่สีมันก็จะไม่สวยแบบใช่ขนาดนั้น
เนื้อ อืม อ๋อ ช่วยเรื่องสี สีมันก็จะไม่โดดเด่นเหมือนที่เขาใส่
ใช่ใช่อะทีนี้พอเราดูภายนอกมันแล้วเนาะดูสีดูลักษณะแล้วเนี่ยเราก็มาดูที่ฉลากกันบ้างตามกฎหมายเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าบนฉลากเนี่ยนะจะต้องบอกว่ามันมีส่วนผสมอะไรใส่อะไรเข้าไปในตัวสินค้านี้บ้างเนี่ยอย่างดูนะเขาก็จะบอกว่าไส้กรอกเนี้ยไม่มีไนไตรท์ไม่มีไนเตรตอ่ะเข้าไปดู
อืม อื ม สินค้า อืม นี่นะคะ
มันก็จะมีสัญลักษณ์ใช่ใช่
ก็จะต้องมีบอกชัดเจนแบบนี้เลยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะเหมือนกับเราไม่มีไนไตรท์ไม่มีไนเตรตเนาะไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันเสียอะไรเงี้ยก็บอกไปแล้วก็เอ่อส่วนประกอบก็คือมีอะไรบ้างก็ดูมีเนื้อหมูมีเครื่องปรุงใช่ใช่
อืม มีเนื้อหมูมีน้ำมีเครื่องปรุงต่าง
ซึ่งอันเนี้ยลูกเอ่อคนซื้ออะค่ะเขาก็จะอ่านแล้วก็จะรู้เรื่องคือเข้าใจได้เลยแต่ก็มีบางผลิตภัณฑ์เหมือนกันที่แบบว่าใช้สัญลักษณ์เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเหมือนเป็นโค้ดอะ
ๆอื
บางทีเคยเห็นไหมไปซื้อไปซื้ออาหารตามแบบตู้แช่อะไรเงี้ยแล้วมันพอพลิกด้านหลังดูมันก็จะมี
ม ตู้แช่ใช่ไหมคะ
I S I N S หนึ่ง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 
อ๋อ
ไอ้อย่างนั้นนะคะมันเป็นโค้ดของสารเคมีแต่ละตัวเนาะ
อ๋อ
ซึ่งบางทีคนกินอ่ะก็ไม่รู้อ่ะว่ามันคืออะไรคือแปลไม่ออก
ค่ะ แปลไม่ออกใช่
เออนั่นก็เป็นปัญหาเหมือนกันใช่ใช่
อื ม
ถ้าอย่างเงี้ยก็คือถ้าเราเห็นแล้วเราก็สามารถตัดสินใจซื้อได้อย่างชัดเจนเนาะโอเค
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจำเป็นต้องแจ้งที่อยู่ที่มาที่ไปของตัวโรงงานหรือตัวเจ้าของของผลิตภัณฑ์ด้วยไหมคะคุณแม่
จำเป็นค่ะเพราะว่ามันจะต้องแจ้งเลยว่าใครเป็นผู้ผลิตสินค้านี้เพราะถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยนะเขาจะได้ตามถูกเออตามถึงที่หรือว่าถ้ากินแล้วดีลูกค้าก็จะได้รู้ว่าจะสั่งที่ไหน
จำเป็น อื ม ค่ะ ตามถึงที่เลย ลูกค้าก็จะมาถึงโรงงานเลยอ่ืม
ใช ใช่ใช่
วันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้เนาะเก็บสาระเล็กๆน้อยๆสำหรับข่าวประเด็นร้อนณตอนนี้
ใช่ค่ะก็ถ้าถ้าอยากจะกินไส้กรอกหรืออาหารแปรรูปเนาะเราก็ต้องฉลาดรู้ฉลาดเลือกเพื่อที่จะได้ปลอดภัยต่อสุขภาพของเราเองนะคะ
ก็ เริ่มหิวแล้วค่ะคุณแม่
ค่ะ
อันนี้ตักกี้ขอ
<laughs> ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นก่อนจะไปกินก็ปิดช่องก่อน
อ๋อ ให้คุณแม่ปิดช่องก่อนค่ะ
<laughs> อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊ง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 ให้มาดามเนิร์สที่มาดามเนิร์ส Channel นะคะ และถ้าสนใจสินค้าก็ไปสั่งซื้อได้ในเพจร้านหมูคุณน้องนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย